ที่ลำปางดอกประทุมมาและดอกปอเทืองบานสะพรั่งอย่างสวยงาม ในแปลงปลูกศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรลำปาง และสถานีพัฒนาที่ดินลำปาง เจ้าหน้าที่ระบุช่วงวันหยุดจะมีนักท่องเที่ยวผ่านมา และแวะเข้ามาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันเป็นจำนวนมาก ขณะนี้ย่างเข้าสู่ฤดูหนาวและช่วงที่ใครหลายๆคนจะขึ้นเหนือมาท่องเที่ยวพักผ่อนสัมผัสอากาศหนาว และหากใครผ่านไปผ่านมาในพื้นที่จังหวัดลำปาง ก็จะมีสถานที่พักผ่อน สถานที่ท่องเที่ยวมากมายหลากหลายแห่ง และที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเก็บภาพบรรยากาศต่างๆไปเป็นความทรงจำที่ดี ล่าสุดที่บริเวณแปลงปลูกพืชศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรลำปาง ถนนสายลำปางเชียงใหม่ขาเข้าเมืองลำปาง ตำบลเวียงตาล อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง ได้มีการปลูกดอกปทุมมาหรือที่เรียกกันหลายๆชื่อคือ ดอกบัวสวรรค์ ดอกทิวลิปสยาม ในพื้นที่เกือบหนึ่งไร่จำนวนหลายแปลง โดยดอกปทุมมาได้เริ่มบานสะพรั่งอย่างสวยงามแล้ว มีทั้งดอกสีขาว สีชมพู สีม่วงที่สลับกันไปมา ทำให้ใครหลายๆคนที่ได้แวะมาต่างชื่นชมความงามของดอกไม้ชนิดนี้กันเป็นจำนวนมาก ในเรื่องนี้เองได้รับการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่วิชาการด้านการเพาะปลูกกล้าไม้ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรลำปางว่า ในพื้นที่แห่งนี้มีการปลูกดอกไม้ ดอกไม้ผลและไม้อื่นๆมากมาย เพื่อทำการวิจัยศึกษา เพื่อนำกล้าพันธุ์ไปให้เกษตรกรได้นำไปปลูก และการที่นำดอกกล้าปทุมมา ซึ่งเป็นสายพันธุ์เดียวกันกับดอกกระเจียวที่อยู่พื้นเพทางอีสาน แต่ดอกปทุมมานี้จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง โดยทางศูนย์ได้ทำมาหลายปีแล้ว โดยได้เริ่มปลูกตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นมา และดอกได้เริ่มบานมาตั้งแต่เดือนกันยายน นอกจากนี้ห่างไปอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร สถานีพัฒนาที่ดินลำปาง ก็ได้นำต้นปอเทืองมาปลูก และขณะนี้ก็บานสะพรั่งอย่างสวยงามเช่นกัน ทำให้นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมาเมื่อทราบข่าวก็จะมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งดอกไม้เหล่านี้อีกไม่กี่วันก็จะแห้งเหี่ยว และหากใครที่มีโอกาสผ่านไปผ่านมา สามารถแวะเวียนไปเก็บภาพบรรยากาศความสวยงามของดอกนี้ได้ ทีมข่าว Geukma ลำปางรายงาน